สวัสดีจ้าเพื่อนๆตื่นมาก็จะมาหุงข้าวกลิวปลานะคะ ตอนนี้ก็จะเตรียม ตักข้าวใส่เตรียมทำเมนูข้าวหน้าปลาซาบะ ส่วนปลาก็กลิวเสร็จแล้วนะคะ ตื่นแบบนี้เกือบทุกวัน นี่ก็เสร็จไปอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็น ข้าวหน้าปลาซาบะ ชิ้นโตๆ ซอสนี่คือซอสเราทำเองนะคะ ใหม่สดตลอดพอหมดแล้วก็ทำใหม่ ทำไว้สองขวด เราจะทำไว้ไม่เยอะพอหมดเราก็จะได้ทำขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ทอดไข่ดาวแล้วก็อบไก่นะคะ จะทำเมนู ข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่ว ช่วงนี้ ฝนไม่ตกเลยปกติแล้วที่ภูเก็ตเราฝนจะตกบ่อยมาก ไม่ร้อนไม่แดดก็ฝนตกที่ภูเก็ตเพราะไม่มีหน้าหนาว ภาคเหนือทางอีสานยังมีหน้าหนาวเนาะ สบายด้านโน้นด้านนี้โอ้ยร้อน ร้อนมาก เมนู ข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่วเราก็เสร็จแล้วนะคะ จะมีมะม่วงให้แก้เลี่ยนด้วย มีไข่ดาว ส่วนน้ำจิ้มแจ่วเราจะอยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น เป็นสลัด สลัดอกไก่แล้วก็มีแซนด์วิชให้ด้วย กับมีข้าวไก่อบแล้วก็ข้าวหน้าปลาซาบะ ยังทำไม่เต็มที่เพราะว่าช่วงนี้ เงียบๆขายขายของก็เหลือก็เลย ทำไปแบบ พอได้ลุ้นขายหมดไหม ส่งไปเยอะเดี๋ยวเหลือเยอะเดี๋ยวขาดทุนเนาะ เดี๋ยวค่อยสู้ด้านอื่นควบคู่ไปด้วยวันจันทร์นี้ก็จะ เปิดขายข้าวกะเพราที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ตังก็หายากแล้วก็ ค่อยๆหาทุก หลายๆทางแล้วกันแล้วก็ มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ว่าประตูยังไม่เปิด ยามยังไม่มาเปิดทีต้องรอ ต้องรอให้ยามมาเปิดก่อน มันจะตีห้ากว่าๆบางวันก็ต้องเดินเข้าไป ไปเรียกบางทียามหลับอยู่ โอ้บรรยากาศดีมากเลย นี่ก็ใส่มาแบบนี้นะคะ เอารถเครื่องมา นี่ก็เรียงเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะส่งประมาณนี้วันนี้ ส่วนแม่ค้าเจ้าอื่นยังไม่มา เรามาก่อนเราก็จัดก่อนจัดเสร็จแล้วก็ กลับบ้านเลยนะคะ อ่ามาแล้ว